สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้นะครับผมก็มารีวิว วานด้าวิชั่น ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ผมเองติดตามอยู่ตลอดครับ อยากจะออกมารีวิวเป็นรายตอนที่ปล่อยออกมาแต่ละสัปดาห์ ซึ่งก็เป็นเวลากว่า สอง เดือนแล้วเนาะแต่ถ้าว่ามันมี หลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเลยคือคือทำไม่ทันนะครับ <laughs> ว่าง่ายๆก็เลยก็เลยไม่ได้ออกมาพูดถึงเลยนะครับตั้งแต่ซีรีส์ วานด้าวิชั่น ออกฉายนะครับใน Disney Plus ซึ่งก็มีทั้งหมด เก้าตอนนะครับก็นั่นแหละครับไม่เป็นไรครับวันนี้ถึงตอนสุดท้ายก็จบกันลงไปแล้วเนาะสำหรับใครที่ได้ชมนะครับตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี ที่เก้านะครับก็น่าจะ หายข้องใจหายสงสัยกันแล้วว่าปมปริศนาต่างๆมากมายนะครับที่ซีรีส์เรื่องนี้ได้หยอดเอาไว้ตามตอนต่างๆซึ่งก็ เป็นเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เราได้แบบ คิดต่อว่าตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรที่เขาทิ้งไว้ในตอนนี้แล้วแบบให้เราได้คิดต่อว่าตอนหน้าเฮ้ยมันจะเป็นแบบนั้นไหมมันจะเป็นแบบนี้ไหมเดี๋ยวก็บอกว่าจะมีตัวละครคนนั้นจะมีตัวละครนี้มาช่วยทำนู่นทำนี่หรือว่าแบบเป็นตัวละครที่แบบปรากฏตัวออกมาแบบเซอร์ไพรส์เราเลยนะครับก็มีการพูดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับพูดถึงแบบอะไรแบบนี้อยู่ตลอดทั้งแต่ละตอนที่ออกฉายมาเลยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับทำเรื่องราวอะไรพวกนี้ได้เก่งมากทำได้ออกมาดีมากๆจนถึงตอนสุดท้ายนะครับก็ยังมีอะไรแบบนี้ให้เราได้เห็นนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตอนที่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็น่าจะเคลียร์ใจใครหลายๆคนนะครับที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งบางสิ่งบางอย่างนะครับมันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากสักเท่าไหร่นักแต่ก็สำหรับผมนะครับถือว่าถือว่าค่อนข้างเคลียร์พอสมควรนะครับและแน่นอนครับว่า pain point หลักๆของเรื่องเขาก็ต้องโฟกัสที่ตัววานด้าอยู่แล้วนะครับนี่ผมแบบรีวิวแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยก็แล้วกันนะครับคือคลิปนี้นะครับก็อยากจะมารีวิวนะครับความรู้สึกที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายนะครับที่จบลงณวันนี้นะครับอาจจะมีเนื้อหาที่จะสปอยซีรีส์เรื่องนี้ออกมาโดยโดยแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับหรือเอ่อ sensitive ในเรื่องของการสปอยนะครับผมก็ขอพื้นที่ตรงนี้เตือนไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาออกมานั่นเองนะครับผมเอ่อ วานด้าวิชั่นนะครับก็แน่นอนครับในคลิป trailer หรือในตัวอย่างนะครับต่างๆเราก็จะได้เห็นว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของวานด้ากับวิชั่นตามชื่อของสองฮีโร่คนนี้เลยครับคือตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่เก้าที่ผมได้ดูมานะครับเอาจริงๆมันก็เป็นซีรีส์ที่ไม่ได้มีความแบบว่าจะเวอร์วังอลังการเหมือนหนังใหญ่ของ MCU กว่า ยี่สิบ เรื่องที่ผ่านมาคงคงไม่อาจไปเทียบแบบนั้นได้นะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์และก็ทาง Marvel Studio นะครับจักรวาลหนัง MCU เองเนี่ยเขาได้วางแนวทางใหม่ๆนะครับถ้าใครได้ดูนะครับเขาพยายามทำเป็นเหมือนทีวีซีรีส์ตามยุคสมัยต่างๆนะครับที่ผมและคุณเนี่ยอาจจะยังเกิดไม่ทันนะครับตั้งแต่ช่วง อี พี แรกๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเขา set up ไว้เป็นยุค ห้าสิบ ก็นับมาเป็นตอนที่สองที่สามก็เป็นยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สองพัน อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆเป็นแนวทางที่ดูไม่จำเจเหมือนที่ Marvel ทำผ่านๆมานะครับอันนี้ก็ต้องผมเองชื่นชมและมองว่าเป็นเป็นอะไรที่แปลกใหม่และดีมากๆและก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่มันเป็นซีรีส์มันก็น่าจะมีความทำให้เราแบบอดใจไม่ได้ที่อยากจะดูตอนต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าง Agent of ชีลด์ เนี่ยที่ผมติดงอมแงมอยู่ช่วงนึงก็ก็เป็นแบบนี้เลยอารมณ์เดียวกันนะครับ วานด้าวิชั่น เองก็ก็อย่างที่ว่าไปเลยนะครับเขาเขาจะเก่งในเรื่องของการหยอดปริศนาต่างๆแล้วก็เนื้อเรื่องเองก็พยายามที่จะแบบ up scale ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขมวดปมนี้เสร็จแล้วก็มีปมใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ตัวซีรีส์ในตอนต่อๆไปเนี่ยมันเริ่มแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราแบบกินกาแฟแล้วแบบสั่งหวานน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบไม่เหลือน้ำตาลเลยนะครับจนตอนสุดท้ายนี่แบบระเบิดตุ้มทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจบลงในในตัวซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบให้เราได้แบบค้างคาใจนะครับไปไปคิดต่อในหนังเรื่องอื่นๆซึ่งส่วนตัวผมเองมองว่าเป็นแบบนั้นนะครับถึงแม้ว่า Marvel Studio เขาจะหยอดอยู่แล้วแหละแต่ผมมองว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะจบได้ในตัวพอดีพอสมควรตามเรื่องราวของซีรีส์และเรื่องราวของตัวละครหลักพร้อมที่จะส่งต่อ move on ตัวละครไปยังเรื่องอื่นๆต่อไปได้ดีแล้วนะครับพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วผมเองก็ อดไม่ได้ที่อยากจะมโนเรื่องราวที่มันจะไป ต่อในหนังเรื่องอื่นๆแต่ว่าขอเก็บไว้เป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับแน่นอนครับว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นการต้องบอกเลยว่าเป็นการแบบถ่างรูกุญแจให้เราได้เห็นนางเอกของเรื่องอย่างวานด้าได้มากขึ้นนะครับได้เห็นเรื่องราวของเธอได้มากขึ้นได้เห็นความ dark side ของชีวิตนะ <laughs> ความแบบชีวิตดราม่าอะไรอย่างนี้ครับว่า แบบเรื่องราวอันหฤโหดของเธอนะว่ามันแบบ ว่ามันโหดร้ายกับเธอมากแค่ไหนนะครับเอาแค่เอาแค่เส้นเรื่องในจักรวาลหนัง MCU ที่มันผ่านมาที่เราได้เห็นก็ต้องบอกเลยว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่น่าจะ เจ็บปวดและสูญเสียมากที่สุดคนหนึ่งแล้วนะครับเสียทั้งน้องชายเนาะเสียทั้งแฟนนะครับและในตัวซีรีส์เองเนี่ยก็มีตัวละครอื่นๆนะครับที่เข้ามาทำให้เธอรักและผูกพันนะครับและแน่นอนครับว่าเธอก็ต้องได้พบกับความสูญเสียอีกอยู่ดีนั่นเองนะครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่กัดกินนะครับจิตใจเธอมากๆเลยนะครับผมเองยังเดาไม่ออกเลยว่าต่อไปเธอจะเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนะครับเพราะว่าใน part ของการสูญเสียของวานด้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่ามัน เยอะมากๆนะครับ มีแต่ชีวิตที่แบบดราม่าสุดๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องราวปริศนากันบ้างครับ ซึ่งปริศนาที่ผมว่ามาก็คือวานด้านี่แหละนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยนะครับ ว่าเธอจะเป็นอะไรแบบนี้ พอดูมาตอนแบบช่วงท้ายๆแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยตัวจริงของวานด้า เอ่อชาติกำเนิดของเธอเนี่ยเป็นอะไรที่แบบผมไม่เคยคิดไม่ไม่ไม่มีในหัวมาก่อนเลยว่าเธอจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งซึ่งหนังเขาก็ไม่เคยพูดอะเนาะเขาก็จะแบบเขาจะบอกว่าเออวานด้าเป็นอย่างนี้ได้พลังแบบนี้มานะครับ มันทำให้ผมนะครับนึกย้อนไป ตอนที่เควินไฟกี้ประธานของ Marvel Studio ได้ได้เคยพูดเอาไว้ว่าวานด้านี่แบบแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลของ MCU นะครับ พอได้ดูจนถึงตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ วันนี้ผมเชื่อแล้วว่าคำพูดของเขานั้นมันมันไม่ได้เวอร์เกินจริงเลยนะครับ ซึ่งตั้งแต่ผมทำคลิปที่เกี่ยวกับ Marvel มาผม จริงๆผมผมมีแบบใจเล็กๆนะครับว่าแบบเฮ้ยวานด้าเก่งสุดวานด้าเก่งสุดจริงเหรอ คือตอนนั้นอ่ะเราได้ยินแค่เควินพูดว่าแบบวานด้าเก่งสุด โอเคเราเห็นวานด้าอ่าทัดเทียมธานอสจัดการธานอสได้ ในเรื่องของพลังเนี่ยมันมันก็อีกเรื่องนึง แต่ในเรื่องของกายภาพเนี่ยผมเองยังมองว่าวานด้าอาจจะพลังเยอะตัวบางอะไรอย่างนั้นผมก็เลยแบบมีมีขัดในใจว่าเฮ้ยคนที่แข็งแกร่งกว่าวานด้าหรือเก่งกว่าอย่าง Captain Marvel เนี่ยพลังของเขาก็เวอร์ทางด้านกายภาพของเขาก็ก็แข็งแกร่งอ่ะไม่ธรรมดาออกนอกอวกาศได้ก็ยังมีใจเล็กๆอยู่แต่ว่าวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าวานด้าน่าจะเก่งจริงครับแกร่งจริงอย่างที่เขาว่าไปนะครับไม่ได้เวอร์เกินจริงเลยนะครับสำหรับวานด้านะครับที่แบบ beyond ตัวเองไปเป็น เอ่อ Scarlet Witch <laughs> นะครับก็พอดูมาถึงตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ต้องก็ต้องบอกเลยว่านะครับวานด้าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆครับผมว่าใหญ่ถึงขั้นถ้าเกิดว่าเจอกับธานอสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยธานอสน่าจะต้องร้องขอชีวิตกับวานด้าเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าข่าวนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่นะครับว่าวานด้าจะไปแจม Doctor Strange สอง เราคงจะได้เห็นความ โอ พี ของเธอคนนี้จากหนังเรื่องนั้นแน่นอนนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพอถึงตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ยผมเองมองว่าเป็นการจบที่ดีแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้จบแบบ happy ending อย่างที่ใครหลายๆคนอยากจะให้มันเป็นนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าแบบนี้แหละค่อนข้างที่จะ make sense แล้วนะครับกับการที่วาง position ของวานด้าไว้ตรงจุดนี้นะครับเป็นการขยายเรื่องราวของโลกเวทมนต์ออกไปอีกนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็น MCU เล่าเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มันเกี่ยวกับพลังระดับจักรวาลอะไรทำนองนั้นซะมากกว่านะครับแต่เรื่องราวในโลกเวทมนต์ที่ MCU เองก็ก็มีการเปิดมีการแตะไว้บ้างแล้วอย่างใน Doctor Strange หรือตัวของ Doctor Strange เองเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าเฮ้ยโลกของ MCU มันก็มีเวทมนต์อยู่นะครับซีรีส์ วานด้าวิชั่น ครับเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่จะขยายเรื่องราวแห่งโลกเวทมนต์ออกไปให้กว้างไกลให้มันใหญ่ไพศาลออกไปอีกนะครับซึ่งเราอาจจะได้เห็นเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับเวทมนต์เวทมนต์ตามออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็สำหรับผมก็ถือว่าชอบมากๆครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับมีฮีโร่ตัวใหม่ๆที่ถือกำเนิดออกมาจากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยอันนี้ก็น่าติดตามมากๆครับต้องบอกเลยว่าเป็นอ่าเป็นของแถมที่ที่ผมชื่นชอบมากๆ <laughs> ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวของแบบของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับของฮีโร่คนใหม่ๆจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับใครที่อ่ายังไม่ได้ดูผมผมมองว่าการที่จะหาซีรีส์เรื่องนี้ดูมันเป็นมันเป็นเรื่องไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับลองลองลองหากันดูนะครับสนุกมากๆนะครับแล้วมันก็น่าจะเป็นจุดที่ต้องเอามาพูดถึงอยู่ตลอดนะครับในการที่จะพูดถึงหนังเรื่องต่อๆไปนะครับผมมองว่าเป็นจุดสำคัญเลยทีเดียวนะครับผมและนี่ก็เป็นคลิปรีวิวความรู้สึกเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับซึ่ง อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้มีสคริปต์อะไรมากมายนักนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคลิปอะไรที่ไม่ได้ยาวมากมายแล้วพอดีว่าพรุ่งนี้มีธุระต่อเลยต้องรีบอัดรีบลงนะครับพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันเลยนะครับก็เลยกลัวไม่ได้ลงนะครับส่วนรายละเอียด detail อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปอ่าอื่นๆตามหลังออกมาแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ end credit post credit หรือว่าตัวละครต่างๆรวมไปถึงอ่ารายการ Superhero Story นะครับผมจะทำเติมให้เต็มนะครับในส่วนของการเดินทางของ Wanda แล้วก็ในส่วนของการเดินทางของ Vision ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะทำอัปเดตให้มันเป็นเรื่องราวปัจจุบันนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้อยากจะดูแบบยาวๆต่อเนื่องเส้นเรื่องของ Wanda แล้วก็เส้นเรื่องของ Vision เองอะไรเงี้ยรวมถึงตัวละครใหม่ๆนะครับที่กำลังจะมี story ที่อาจจะเข้มข้นต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งเดี๋ยวมีทำให้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเองไปแล้วครับสวัสดีครับ